สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้าถึงพี่น้องในบทที่34นะครับข้อ 15 ถึง 16 แล้วขอบคุณพระเจ้าตรงที่ว่าพระคัมภีร์ในตอนนี้ดาวิดเองนะครับหนีนะฮะจากซาอูลไปอยู่ในฟิลิสเตียและอยู่ที่ฟิลิสเตียนั้นดาวิดไปอยู่ในถ้ำครับและขณะที่อยู่ในถ้ำดาวิดได้สรรเสริญพระเจ้าหนุนน้ำใจคนที่อยู่รอบข้างท่านนะครับแล้วก็ใช้เวลาตักเตือนด้วยนะครับ แทนที่จะมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับการหนีหรือความรู้สึกกลัวดาวิดเป็นแบบอย่างที่ดีกับเรานะครับผมให้หัวข้อนี้ว่าตักเตือนว่าพระเจ้าทอดพระเนตรเสมอเราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับข้าแต่พระเจ้าในท่ามกลางความกลัวโปรดให้ข้าหลายไม่ใช่มัวแต่มองปัญหาแต่ข้าหลายจะมีปัญญาที่เกิดขึ้นอยู่เสมอขออวยพรเหนือพระวจนะของพระองค์ในวันนี้เพื่อข้าหลายจะได้ติดตามพระองค์อย่างที่ดาวิดติดตามอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนผมอยากจะอ่านจากพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพระเนตรของพระเจ้าเห็นคนชอบธรรมและพระกันของพระองค์สดับคำอ้อนวอนของเขาแต่พระพักของพระเจ้าได้ต่อสู้คนทั้งหลายที่ทำการชั่วเพื่อจะตัดอนุสรณ์เขาจากแผ่นดินโลกคำยืนยันในตอนนี้ดาวิดกำลังยืนยันบ่อยๆเลยนะครับว่าพระเจ้าทรงมองเราอยู่เสมอซึ่งก่อนหน้านั้นดาวิดก็ได้บอกว่าพระเจ้าก็ทรงมองเรานะครับในบท33ก็บอกนะครับบท32ก็บอกนะครับแทบจะ บ่อยๆทีเดียวที่ดาวิดย้ำเตือนว่าพระเจ้าทอดพระเนตรเสมอ เราขอบคุณพระเจ้าครับ จากพระคัมภีร์ตอนนี้ พระเจ้าทอดพระเนตรคนสองกลุ่มด้วยกันครับกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มคนชอบธรรม พระองค์ทรงเฝ้ามองเขาเพื่ออะไรครับเพื่อจะช่วยเหลือเขาพระคัมภีร์บอกว่าพระเนตรของพระเจ้าเฝ้าดูคนชอบธรรมใน ฉบับ TNCV บอกว่าอย่างนั้นฉบับแคทอลิกบอกว่าสายพระเนตรของพระยาเวห์จับอยู่ที่ผู้ชอบธรรมหมายความว่ายังไงครับหมายถึงว่าพระองค์พร้อมจะทอดพระเนตรดูเขาเห็นเขาอยู่เสมอและพระองค์ทรงฟังเขาอยู่เสมอนะครับนึกถึงภาพเห็นและฟังเนี่ยนะครับบางทีเราเห็นคนคนหนึ่งครับกระจกปิดหมดเลยพูดออกมาจากในรถไม่ได้ยินครับเห็นเขาแต่ไม่รู้เขาจะสื่อสารอะไรวันนี้เหมือนกันครับ พระเจ้าทรงตรัสว่าพระองค์ไม่ได้แค่เห็นแต่พระองค์ได้ยินนะครับในสิ่งที่เราร้องวิงวอนต่อพระองค์ขอบคุณพระเจ้าครับดังนั้นเองคนชอบธรรมนะขอบอกว่าท่ามกลางความทุกข์ของเราพระองค์เห็นและพระองค์ได้ยินเราเสมอนะครับอย่าหยุดที่จะวิงวอนต่อพระองค์คนชอบธรรมไม่ต้องให้ใครจดจำหรอกครับเพราะพระเจ้าจะจำเขาได้เสมอนะครับอย่าไปหวังให้มนุษย์จำเรามากมายนะครับเพราะมนุษย์เราขี้ลืมนะครับพอเราจากโลกนี้ไปเขาจำเราไม่ได้แล้วครับเขาจำคนอื่นต่อไปเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาแล้วนะครับ อันที่หนึ่งคือพระองค์ทรงมองคนชอบธรรมอันที่สองพระองค์มองคนอธรรมคนอธรรมพระองค์มองไว้ทำไมครับอันที่หนึ่งพระองค์ตั้งต่อสู้เขาทั้งหลายหมายความว่าพระองค์พร้อมจะต่อสู้เลยครับจะต่อสู้คนที่เป็นคนชั่วอะไรคือคนชั่วครับก็คือคนที่ไว้ใจตัวเองไม่ทำตามคำของพระเจ้านะครับและขอพระเจ้าเมตตาเราที่จะไม่ใช่คนชั่วนะครับเพราะบางทีพระเจ้าต่อสู้เราด้วยนะครับอย่าลืมพระเจ้าเคยต่อสู้ดาวิดด้วยนะเพราะดาวิดเวลานั้นทำสิ่งที่ผิดพลาดโดยการไปนับประชากรและพระเจ้าหันพระพักมาต่อสู้ดาวิดคนตายเป็นหลายหมื่นคนเพราะดาวิดนี่แหละครับและอย่าลืมนะครับ เมื่อเราเองติดตามพระเจ้าคำว่าชอบธรรมไม่ใช่คือพวกชอบธรรมนะครับแต่คือคนชอบธรรมหมายถึงเรากระทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่เมื่อทำไม่ถูกต้องพระเจ้าพร้อมจะต่อสู้และพระคัมภีร์บอกว่าไม่ใช่แค่ต่อสู้นะครับจะตัดอนุสรณ์ของเขาออกไปหมายถึงเขาจะไม่เป็นที่จดจำอีกต่อไปนะครับอย่างที่ผมบอกแล้วมนุษย์ไม่จำเราไม่เป็นไรแต่ถ้าพระเจ้าไม่จดจำมันน่ากลัวครับดังนั้นเองขอดำเนินชีวิตตามความชอบธรรมเพื่อพระองค์ทอดพระเนตรเราแล้วพระองค์จะช่วยกู้เราฟังเราและจะดูแลเราอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้า ขอให้ข้าหลาย ตระหนักเสมอว่าพระองค์ทอดพระเนตรข้าหลายเสมอพระองค์ทอดพระเนตรคนชอบธรรมพระองค์เห็นเขาฟังเขาขณะเดียวกันพระองค์ก็ทอดพระเนตรคนอธรรมพร้อมจะต่อสู้เขาและตัดอนุสรณ์คนจะไม่สามารถจะจดจำเขาได้อีกต่อไปขอโปรดอวยพรข้าหลาย ที่จะเป็นคนหนึ่งที่จะ ตระหนักเสมอว่าพระองค์ทอดพระเนตรและดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังทั้งที่ลับที่แจ้งอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนใจพรครับ